วงการบันเทิงที่ต้องอัปเดตแล้วนะคะ ไปอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมกันบ้างดีกว่านะคะ ตอนนี้ภาคเหนือไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ค่ะ ที่เชียงรายอำเภอแม่สายตอนนี้อยู่ในช่วงฟื้นฟูนะ
อืม
อืม
แต่ว่าอำเภอเวียงป่าเป้าเจอน้ำมวลใหญ่หลายคนเห็นคลิปเนี้ยคุณผู้ช
อืม
โ
ม
ค่ะ
ที่อยู่ด้านหลังบ้าน
ห คือน้ำ
กลัว
ไป
ไหล
มากคุณเออ
ทั้งหลังอ่ะ รถไปทั้งคันแบบนี้เช่นเดียวกับจังหวัดลำปางเลย
พัดมาเลยอะ
ก็ได้รับผลกระทบน้ำเริ่มท่วมสูงในหลายพื้นที่ค่ะไปดูกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
พี่บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ค่ะ ร่วมกับจิตอาสามูลนิธิร่วมกตัญญูนำเรือลงพื้นที่เข้าไปยังชุมชนบ้านนาแสงจังหวัดลำปางค่ะเพื่อช่วยเหลืออพยพประชาชนออกจากพื้นที่นั่นแหละกลางค่ำกลางคืนก็ไปอะดูสิ
แดง อืม
พี่บิณฑ์ค่ะไปเคาะประตูตามบ้านเรือนหลายหลังเลย ปรากฏว่ายังมีผู้สูงวัยคุณตาคุณยายหลายคนเลย ติดอยู่ภายในบ้านนะ
ค่ะ
โอ
คะ และไม่สามารถออกมาได้
้ ค่ะ
พี่บิณฑ์แล้วก็จิตอาสาเนี่ยก็ต้องค่อยทยอยลำเลียงคนลงเรือ บางคนคุณผู้ชมเดินไม่ไหวเนี่ยตามภาพ
อ๋อ
พี่บิณฑ์แกก็ต้องอุ้มมา
ต้องอุ้มเลยอะ
ค่ะ
เพื่อนำคุณยายออกมาที่เรือค่ะ แล้วก็พาทุกคนออกมาอยู่ในจุดที่ปลอดภัย
แล้วฝนก็ตกด้วยอะ
นี่ล็อตแรกน้ำยังขึ้นถึงหัวกระไดบ้าน
โอ้
เออ
ขนาดนี้นะ
โอ๊ยสงสารคุณยายอะ
ต้องรีบออก
บอกเลยคืนนั้นนะพี่บิณฑ์ลุยน้ำกันหลายชั่วโมงเลยคุณ
ค่ะ
โอ
ขาโอ้ตายแล้วมีแต่คนเฒ่าคนแก่คุณผู้ชม
้ แล้วก็นอนศาลาวัดต่อเนาะอืม
เนาะ ไปต่อดีกว่าค่ะในขณะที่พี่เปิ้ลนาคอนแล้วก็พี่จูนกับสมาภรรยาเนี่ยตอนนี้ประจำอยู่ที่เชียงรายนะเมื่อคืนนี้ค่ะคลิปที่พี่เปิ้ลแชร์ช่วงที่น้ำทะลักเข้ามาที่เวียงป่าเป้า
ค่ะ เออ โอ้โฮมันหนักจริงๆ
คุณผู้ชมจ๋านี่
อุ๊ยมันพัดไปเลยอะ
รถไปทั้งคันนะคุณผู้ชม
แล้วคุณดูบ้านสิบ้านเอียงแบบกระเทเร่แล้วอะ
โอ๊ย
อ๋อน่ากลัวมาก
แล้วไม้มาเป็นซุงไม้แบบนี้เลยอะ
พัดทุกอย่างลอย
โอ้โหไปหมดเลย
ค่ะ
ไปหมดเลยนะ
ไปหมดเลย
เออ
ทั้งคู่เนี่ยบอกว่าตอนนี้ยังเข้าไปช่วยในพื้นที่เวียงป่าเป้าไม่ได้จริงๆ
ค่ะ
เนื่องจากกระแสน้ำมันแรงมากค่ะ
มันแรงนะ อืม
ส่วนตอนนี้นอกจากจะคอยระดมของกินของใช้แล้วก็น้ำเพื่อรองรับผู้ประสบภัยแล้วนะอย่างเมื่อคืนค่ะรถน้ำเนี่ยกว่าแสนลิตรคุณผู้ชม
นี่ไง โอ้โฮ
น้ำกว่าแสนลิตรเนี่ยขนกันไปเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครเพื่อไปเชียงรายค่ะ
บุญแม่จูน
ค่ะ
เป็นน้ำสะอาดที่นำไปช่วยผู้ประสบภัยนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะทั้งคู่เนี่ยยังลงพื้นที่ไปยังหลายๆจุดด้วยไปกับรถบรรทุกของกินนั่นแหละ นอกจากของกินมีของใช้ด้วย
โอ้
คุณผู้ชมขนไป10กว่าคันเพื่อไปแจกจ่ายผู้เดือดร้อนโดยเฉพาะบ้านเรือนที่อยู่นอกเมืองอ่ะห่างไกลความเชื่อโอ้โหคุณดูพระบ้าน
อืม โอ้โฮนี่ไงสภาพ โอ้โฮไม่เหลือความเค้าความเป็นบ้านแล้ว
โอ้โห
อันนี้คือถ้า
อะ
จริง
น้ำมาแรงๆดิฉันไม่อยากจะพูดถึงเลยแน่นอน
โอ้โฮพัดเลยอะ อืม
มีแข็งแรงสุดก็เสาปูนนะจ๊ะนอกนั้นไม่ใช่เลย
เอาไม่อยู่ โอ้แล้วอยู่ริมน้ำ
สารคุณย่าคุณยาย
พี่จูนค่ะพี่เปิ้ลพี่จูนเนี่ยบอกว่าโอ้โหนะมันโคลนเนี่ยมันขุดกันยากมากแล้วพอมันแข็งตัวเนี่ย
ค่ะ อืม
มันลำบากจริงๆในการกำจัดนะคุณผู้ชม
ค่ะ
อา
ยังค่ะยังไม่หมดคุณผู้ชมไปต่อกันดีกว่าพี่บุ๋มปนัดดาค่ะในขณะที่เดินหน้าช่วยฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัยในหลายๆจุดค่ะแต่ก็ไม่วายนะต้องรับมือกับข้อครหา
ค่ะ
ค่ะ
เกี่ยวกับเงินที่บริจาคเข้ามาในองค์กรทำความดี
อืม
เขาตั้งคำถามว่าเอ๊ะความช่วยเหลือเหล่านั้นน่ะถึงผู้เดือดร้อนจริงๆหรือเปล่า
ค่ะ แหมคนช่วยก็ท้อใจเหมือนกันเนาะ
แหม
เออ
เออ
พี่บุ๋มค่ะเลยขอโพสต์ชี้แจงค่าใช้จ่ายทันทีเลยนะวันๆเนี่ยต้องจ่ายอะไรไปบ้างฟังนะคะฟังดีๆรถกว่า50คันแบ็คโฮเนี่ยขุดขึ้นมา
อืม ค่ะ
ตักรถตักด้วย
อ้อ
6 ล้อ 10 ล้อรถกระบะ
ค่ะ เออ
อืม
ช่วยเหลือเคลียร์ถนนที่แม่สายเนี่ยรถทุกคันใช้น้ำมันนะคะ
เขาเติมน้ำมันค่ะไม่ใช่น้ำเปล่า
โอ้โฮ ค่ะ
ไม่ได้เอาน้ำโคลนมาเติมได้
เออ
โรงเรียนกว่า 50 แห่งที่อยู่ในการฟื้นฟูดูแลขององค์กรทำดี
ค่ะ
อาหารสดอาหารแห้งเพื่อดูแลคนเป็นพันๆต่อวัน
อืม
และที่สำคัญอาสาต้องกินข้าวค่ะจิต
อืม
อืม
อาสาต้องกินข้าวค่ะมาช่วยทำความสะอาดพื้นที่ก็ต้องช่วยกันมีอะไรก็ต้องช่วยกันกิน
ค่ะ อืม
พี่บุ๋มค่ะบอกใครคิดอะไรไม่ออกพี่บุ๋มนะโอ้โห ก็อยู่เฉยๆดีกว่า
เออ
วอนเลยไม่ช่วยไม่ว่าอย่าโจมตีกันแบบนี้เลย
คือเข้าใจนะว่ามีสิทธิ์ที่จะสงสัยได้แต่ว่าใช้คำถามให้มันแบบว่าไม่กระทบกระเทือนจิตใจคนที่อยู่ในพื้น่ที่เขาช่วยเหลือกันเต็มที่แล้วคุณ
ค่ะ อืม ใช อืม
ค่
เนาะ
ค่ะ
ะเนี่ยแหละนะองค์กรทำดีก็ยึดมั่นในการทำดีต่อไปนะคะถึงว่า
ค่ะ
จะมีคนสงสัยในเรื่องของการทำดีของพี่บุ๋มนั่นเองแต่ว่าเราเป็นกำลังใจให้นะคะแม่ขา
อืม ใช่ค่ะอืม
ถูกต้องค่ะเขาบอกทองแท้ไม่แพ้ไฟค่ะ